กูหลับว่ะ
โอ้หม้อมันกระพริบนานจังวะ
เฮ้ยโอ้เหี้ยกูเผลอหิว
หิวได้
ได้แหละหิวเลยหิวเลย
หิวครับ
เดี๋ยวผมต้องรอบ้านยังไม่แดง
เฮ้ยเยอะ
สอง
สนุกว่ะ
สอง
เลยไปเลย
แม่งเข้าบ้านเราแล้ววะ
ในบ้านเยอะนะครับ
เฮ้ยไอ้แม็กย้ายมันตอกเออ
ไอ้เหี้ยตันตาทอน
ไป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 
ธนูธนูธนู
ธนูมันเยอะ
ในบ้านเพียบเลยเอาดิแม่ทัพเลยเนี่ยไอ้แม็กตีแล้วตี
บ้านเยอะ
ตีสวยดอกทองโอ้โหชิบหายแล้วโบ
โหดว่ะ
ชิบหายแล้วเฮ้ยมันตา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 ย
เอาหมอ
ซัดหมอพาเลทก่อน
เอาหมอฮิวเล่น
เอาหมอว่าเอาหมอว่าเอาหมอบอกนะ
เอาหมอฮิวเฮ้ยลืมเลยเฮียผมหลงปั้นว่ะ
เอ้าพี่ชายย้ายฝ่ายก็
โคตรปั่นลงปั้น
ไปไหนท่านก็มา
หมออย่างปั่น
เลือดเขาเป็นสีแดงว่ะ
ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ไปยืนอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะ
ลั่นเลย
เฮ้ยของพี่จอมทัพอ่ะโอ้โหแม่งไหวว่ะ
ที่ในบ้านมีดาบ
ไม่ได้จอมทัพพี่
อุ้ยสะท้อน
ผมจอง
ในบ้าน
จองผมพิดไว้แล้วเยี่ยลูกแก้วหมดวะ
ในบ้านเยอะ
บ้
านเต็มเลย
บ้านเราเหรอ
เดี๋ยว
บ้านเรา
ตายผมตาย
จอมทัพของผมเหี้ย
เอาโบ๊ท
ฆ่าตัวตายแล้วเดี๋ยวกลับบ้าน
โอ้ยเฮียหมอผมวิ่งก่อน
หมดแล้วอ่ะโอ้อุตส่าห์ฆ่าตัวตายกลับบ้าน
อุ้ยดาบคืนสยอง
กูแดดแล้วกูแดดแล้วอย่าตีสัตว์จอง
แม็กมาดิเฮ้ย168เนี่ยเออนี่ล็อกท้องดอกท้องมึงได้ตี
ของผมของผม
ทับทำน้ำปกกูเลยนะเพื่อน
เสียบดักโดนเสียบไหมล่ะ
อยากได้หน้าปกเข้มๆมั่งเฮีย
คุณดูว่า
ตัวตึงตีก่อย
เฮ้ยเขากดยาฟูกันหมดเลยนะน่ะ
กดเปิดจงเปิดทีหมดแล้ว
แล้วถ้ามาอย่างนี้เที่ยงคืนนี่แจ่มเลยนะเว้ย
เราเหลือแล้วเรากี่คนนะกลับมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เฮ้ยธนู
ตายอีกแล้วกู
งูเขาเยอะอยู่
กันบ้านฮะเล่นไปเลย
เฮ้ยทำไม
หมอหิว
แปลกๆนะแต่ละคน
อัดนู
หมอหิวบ้านไว้นะ
ปกติเขาไม่กดยากัน
ว่าแดงหมด
เดี๋ยวพิษดิ
เฮียกูเขาไม่เอาพุงตีนะเว้ยตะกี้นะ
8เลย
เออ
ในบ้านเยอะ
แกงหน่อยครับ
เดี๋ยวไว้เพื่อนเดี๋ยวพิษให้
มังกังมังกัง
ตายทั้งคู่เลย
ตอนนี้ทีเหรอ
ตีว่ะ
อินตอนเนี้ย
มาเก้ามาเก้า
ใช่ปะ
ทีคือ
อะไรมันตีแล้วตีตีเออ
พิษให้หน่อย
พิษแล้ว
ไอ้เชี่ย
ดอกทองดอกทอง
โอ้โดนถอน
แก้ไม่ทัน
อะไรวะ
โอ้โหโดนแล้วกูโดนแล้วโอ้โห10หน้าบ้านมันเพียบเลยตรงปั้น4ตัว วิ่งมาแล้ว เดี๋ยวไล่หนูให้เดี๋ยวไล่หนูให้ หนูก่อนแล้วกัน เออหนูดอกทองดอกทองกินแล้ว สวยหมอ เฮ้ยจอง
ไอ้หมูย่างหมูย่างหมูย่าง ดาบมันเข้าบ้านอ่ะไอ้เชี่ยมาตีหมอผมละ
โอ้โหแตก เฮ้ยตึงว่ะ ตึงว่ะวันนี้
ไอ้แม็กดอกทองดอกทอง โบซัดมัน เออเดี๋ยวกูเอาที่นี่เองมาเก้าเองเออดอกทองแม่งวิ่งมานู่นแล้วว่ะโอมมานี่โอมไอ้ดาจับมานี่ดาจับโอ้โหไปทางนู้นชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โดนละ เร็วเร็วเร็ว
แบบหนึ่ง
เร็วเร็วเร็วจับไว้คิดแล้ว จับเออสวย โอ้ยเสียแวบ
ทำไมมันไม่เหลือ
เดี๋ยวช่วยด้วยหันทางนี้เดี๋ยวนี้ก่อน โอ้โห
ไม่ตายว่ะพี่แล้วพี่ โอ้ยแม่งช่วยไม่ทันว่ะ
เอาหมูย่างตีหมออยู่ที่บ้าน
หมอยับเลยว่ะ
มาเกามาเกาโอ้เชี่ยผมไม่แดง
เดี๋ยวผมยืนหมอให้
ตรงนี้ก็ได้
เกิดบ้านหมอยืนประตูนะ
โอเค
โอ้โหตายเฮียยืนดู
โดนถอนอีกอะ
นินเยอะจัดเลยว่ะ
ไอ้ธนูจอมทัพแม่งแม่งยิงหมอหมดเลยอะ แดงยังหมอ
เฮ้ย
ผมยังเลยครับ
ผมเรียกโบ๊ทแล้วกันผมงงว่ะ
ได้
เดี๋ยวหมอ เกิดหมอให้หมอ
ตาย
ไม่กันแล้วเล่นนอกกันแล้วเหงาว่ะ
ไม่ต้องการแล้วพี่ชาย
เขาพิษได้หน่อย ตายแล้วตายแล้วโอเค
สวย
โอ้โหโนโฮแทงผมไม่79,000อ่ะไม่มีพิษอ่ะ
ระบายไปก็ตามเองเดี๋ยวตามเอง เดี๋ยว
โนมาเลี้ยวว่ะ เลี้ยวว่ะเลี้ยวอะไรว่ะ
อุ้ยเฮียทุบแล้วระบายเกือบ40,000แรงจังวะ
ครับเอาหมอกลางให้หน่อยนะตรงกลาง
กลางเลยเหรอ่ะ
ตรงนี้ขอนิดนึงโอเคได้แล้วโอเค ได้โอเคย้ายได้เลย
เข้าหมอตรงนี้แหละ
วิ่งหมดแม่งตาย
แม่งเข้าบ้านเลยวะสองตัวเข้าบ้านไหวไหมนะเอ้า
หมูย่างข้าวหมูย่างไอ้เหี้ยข้าวหมูย่างลืมหมอไว้
ตายแล้ว อ่ะ
เสียบดักเสียบดักเฮียตีแรงว่ะ มาเก้าพิษแตก
อันนี้ตายแล้ว โอเค
ระบายระบายไปนู่นแล้ว
โอ้ยเชี่ยโดนธนูเลยว่ะ
โอ้โห
เล่นเซตนี้อาจจะลำบากกับธนูนิดนึง
เราสองกระโดดทีม
เอาเซตกันบ้าล่ะผมจะใส่เลือด
เอาไหมลองสลับไหม
ได้ดิ
ได้เดี๋ยว
ขอบทเซต12
ผม13ครับอันนี้ยืม
13เลือด
เข้ามากูจะพิษให้
อุ้ยพาเลทเข้าบ้าน เอาดิพี่ให้แล้วตี
ตายแล้วตายแล้ว
สวย
โอเค เฮ้ยสหายหมดว่ะ เขาพิษหน่อย ไอ้เชี่ยผมโดนสะท้อน
หมอหายหมดเลย
เกิดตรงนี้แล้วกันเอาล่อมันแต้มเรานำขาดนะ
อ๋อต้องเกิดหมอตรงไหนนะขอสหายหน่อย
เกิดวงฟ้าครับ
โอ้โหแรงมากอ่ะมันแทงผมไม่มีพิษอ่ะ79,000อ่ะ
ได้ยัง
ยังไม่ได้ นี่ก่อนแล้วกัน
เอาหมูย่างเอาข้าวเหนียวเสิร์ฟมัน
ตายแล้วตายแล้ว
นี่มันตีเจเมื่อกี้77,000อ่ะไม่มีพิษอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วโนโคมันปานเวอร์อยู่แล้ว
แรงจัดเลยว่ะ รอแม่ทับเลย
วันนั้นอ่ะ แม่ง โดนโนตอกเป็นแสนเลย เฮ้ยขอหมูย่างโอ้โหแม่งเข้าบ้านแล้ว
ไปหมดแล้ว
แม่งซิกแซกหลบโคตรเก่ง
ไอ้นี่ก็
โดนบอก
เฮ้ยตีหมอกูอีก ขอฮิวหน่อย
โอ้โห
ได้ละ
โดนธนูมันต่อยร่วงแล้วว่าเรา ใครเข้าบ้าน
แม่งเข้าบ้านรัวๆเลยหมัดอยู่ไหนหมัดอะหมัดเราอะ
ผมเดินช้าเนี่ย
กูไม่กันได้สัตว์
ไม่ต้องการแล้ว
เนี่ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เล่นกลางดีกว่ามันเยอะ
เรื่องนอกแล้ว
เฮีย ตามมาตัดแล้วเมื่อกี้
แม่งเข้าบ้านอีกแล้วว่ะ
ปล่อย
ตามให้
ขอ
ได้บ้านแตกแตกลาน
ตามให้
กันแล้ว
เดี๋ยวกูกันเอง กูซัดละระบายเอง
กันแล้วเหงาเหี้ย
ขอวิ่งไปบ้านเขาแป๊บนึง
มันยังไม่จืดมันต้องจืดสักทีหนึ่งเจอกู
ตุ้ม40,000
พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่โอ้โห
เออ อย่าจือบอ อย่าจือบอแดกกูไม่ใช่เหรอ
พี่
เออแตกเฮ้ยไม่แตกอะไร35,000
เอาหมอบ้านหน่อยดิ
โอ้13,000
ของเกิดลงฟ้ามาดิ
ตาย
จับไว้เจเดี๋ยวแดดไว้แดดไว้เดี๋ยวกูพินให้แดดไว้เออตี เฮียเอ้ยละระบายมา
งาน
จับไว้เออ
โอ้โหเฮียแม่งสงสัยไม่ใส่เส้นหลบแล้วไม่สโลว์เยอะจริง <laughs> อ๋อหมดแดง
ถ้าใส่เต็มเลือดแกโลไม่ไหวหรอก
โอ้โหแม่งเอ้ยจับมันไว้โบกัดมัน แม่งเดินหนีผมตั้งไกลว่ะ เออมาปิด ระบายแล้วระบาย ทุบมันทุบมันอีกทุบทุบเออ
หมอต่อหมอ
ขาดเกิน ไม่เล่นกูเลย
โอ้ยดอกทองไม่ยิงแรงนะ
เฮ้ยธนูมาไอ้
ไหนครับ ไหน
ธนู ไอ้สัตว์โดนจนได้
สมชัยแม่งวิ่งเข้าบ้าน มันไม่แก้ด้วยเจ๊ต่อยมันเออ
โนโฮโนโฮเจ สวย
มันไม่ยอมแก้อะ สมชัยไม่มียาแก้
คนละตัวพี่ชาย
เฮ้ยทางนู้นทางนู้นลาจับ
ไม่ให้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 ของโปรด
ครับเลยขวา
แดดพาเลทไว้แดดไว้เออ
โปรด
สวย ทางนี้ทางนี้
ไอ้จ้าผม
ลาจับหมูเลยหมูเลย โอ้โหแม่งวิ่งหนีว่ะ ไม้กองเหยื่อมาละ เออมันเฮียถอนคู่สัตว์
ไอ้ของโปรดมาของโปรดมานางอุ๋ย
แม่งถอนว่ะ
ไอ้เจ๊ข้างหลังเลย
มาแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วระบายมาอีกแล้ว
ตาย
อยู่ในพี่อยู่ในโนโฮพี่
พาเลทพาเลทพาเลท ทีแล้ว
ตีโบริสาม
สวย
มาดูพี่ตีมันดิเบาจัดสวย
ราชาแม่งเข้าบ้านดีว่ะ
แตกนอนหลับไปดิ
เต็มเลย นางบุ๋ยจอง ระบายมาเข้าบ้านระบายในบ้าน
เข้าจอมอวะ
ทีแล้ว
ผมไม่แดงนะเนี่ย
มันติดอยู่มันติดอยู่
เฮ้ยท่าแดงวิ่งเข้าเลยข้างในเลย
ลูกแก้วหมด แก้วหมดว่ะ
ไม่แดง
มันจะจบเลย3 นาที
ไอ้จักนิดเดียว ตายก่อน
จับไว้จับไว้ ตีแล้วตี
มาแล้วพี่มาแล้ว
มันมาหมออีกแล้วมาหมออีกแล้ว
พี่มาแล้ว
กันบ้านอยู่อย่างเดียวเนี่ย
เออมึงกันไปเลยสัตว์
ไม่ได้เดินไปไหนที
กูบูมั่งกูอยากบูแล้ว
เข้าไปตายแล้วนั่นละไป
ถ้าแดงเราไม่ต้องเกิดบ่อยครับหมอ
เนี่ยกูลูกแก้วไม่มีแล้วดิ
ไปไหนหนู ไอ้ธนูมาวะมาอยู่ไหนวะ
กลับแล้วเนี่ย
สองตัวเลยเฮ้ย
โอ้โหยิงแตกไปหนึ่ง
ก็
ตับปัดเวลสองพอ
วิ่งเข้ามา ไอ้นั่นถอยแล้ว
นะผมมาช่วยแล้ว
กินไม่ได้กดยานะกิน
ไม่ได้กดได้เลยพี่ผมตีหนึ่งตายเลยอ่ะ
กินไม่ได้กด
ใช่
เสียบดาบวิ่งไปติดพิษตาย มันไม่แก้เลยวะ อ๋อมาตายอยู่หมูย่างแม่งซัดหมอใหญ่เลย เจอพิษกู
เจ
ก็
เบียร์เปิดประมูลหงเทพเจ้าอ่ะ
คือ
ไม่เอาไม่เอา
อยากเห็นเทพเจ้าขั้นสูงว่ะ
ไม่เอาสปอนเซอร์ปะล่ะ
บ้าน
<laughs> ไม่เอา
บ้านเต็มเลย
สปอนเซอร์ก็ได้นะผมไม่ติดนะ
มีแต่ลิโพเอาป่ะ
ไม่ติดนะสปอนเซอร์
มีแต่ลิโพอ่ะ
เฮ้ย ธนูเฮ้ยอีดอกทอง
โอ้โหไม่มีลูกแก้วเลย ไม่มีลูกแก้ว
เออรอด
เฮ้ยตายได้ไงวะ เฮ้ยใครยิงผมวะไม่เห็นมีใคร
เย้ยเข้าในบ้านมารทองอลามเลยวะ
กูเฝ้าบ้านอย่างเดียวเนี่ยกูเดินอยู่ในเนี้ยไม่ต้องไปไหนแล้วมันวิ่งมา เฮ้ย มาแย่งโอมก่อนทีหนึ่งนี่
โนโนโน
เอ้าเชี่ย
เอาดีพี่แล้ว
งูยิงไม่
โอ้ ยหมอจอง
ว้าวสะท้อนตลอด
ไม่ให้ ของโปรด
ตอนเน็ตหน่อย
ยิงใจไปดิ จบแล้วจบแล้ว ไอ้แม็กไอ้แม็ก
โดนอะไรตายวะเนี่ย
โหบ้านเราเยอะ
ป่ะมึงเดินเข้าบ้าน
เล่นกับชิวจัดเลยเฮียตอนกลางคืนแม่งตึงโป๊ะ
มาพี่นี่หนูพวกหนูมา
ผมมาเก้าแม่งยิงกูว่ะ
ฟิตอย่างเดียวโอ้โหโบไม่ฟิต
เฮ้ยเฮ้ยโดนโนโฮ
ข้อหมูย่างอยู่หน่อย
ดอกทองดอกทองดอกทอง
เฮ้ย
ดอกทองกูไล่มันอยู่ เอามันโบ ไม่ใช่ครับ
โดนตรวจ
เบียร์ว่ะ
ข้อหมูย่างโคตรถึกเลยเฮีย
หนูทุบมันทุบซ้ำเออ
โอ้โหนาดี
เล่นเล่นเล่นกันแบบชิวอะ